สำหรับในหัวข้อของ การพัฒนาเนี่ยการวิเคราะห์นโยบายเดิมทีเนี่ยจะเป็นการ นั่งประชุมแผน โดยที่มีการรวบรวมข้อมูลแล้วก็มีการเสนอไอเดีย แต่ในปัจจุบันเนี่ยข้อมูลเนี่ยมาจากหลากหลายที่มากเราไม่สามารถประมวลผลที่จุดเดียวได้ วิธีการที่ดีที่สุดก็คือ รวบรวมองค์ความรู้จากท้องถิ่นขึ้นมาอาจจะเป็นในรูปแบบของเชิญคนมาประชุมร่วมกันแล้วก็เป็นฟอรัมเนาะแล้วก็ให้ให้พูดถึงปัญหาให้พูดถึงแนวทางแก้ไข ให้พูดถึงองค์ความรู้ต่างๆที่เขาเรียนรู้จากมาการแลกเปลี่ยนกันการคุยกันเนี่ยทำให้เกิดองค์ความรู้แล้วก็นำไปสู่ถึงนโยบายแต่ในโลกปัจจุบันเนี่ยในโลกของดิจิทัลยุค พุทธศักราช หกสิบเจ็ดแล้วเนี่ย หกสิบห้า หกสิบ หกสิบหกแล้วเนี่ย เราจำเป็นจะต้องใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์มากขึ้นเนื่องจากว่าข้อมูลเชิง เศรษฐศาสตร์เนี่ยมีการวิจัยอยู่เยอะมากแล้วก็มี การวิจัยทางด้านปัญหาสุขภาพต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นเยอะมาก จึงเป็นการดีที่เราจะหยิบข้อมูลบทวิจัยบทวิเคราะห์เศรษฐศาสตร์เนี่ย หรือแม้กระทั่งเพจที่ผู้คนพูดถึงในโซเชียลมีเดียเนี่ยเอามาใช้ในการสร้างเป็นนโยบาย ซึ่งแนว ระบบที่เรากำลังพูดถึงนี้ก็คือตอนนี้เราอยู่ที่หลักสูตรสุดท้ายนะก็เราก็ผ่านหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นการรวบรวมข้อมูลจากโซเชียลมีเดียและจากเทค การใช้ Data Governance แล้วก็การทำ Keyword Extraction การสร้าง Knowledge Graph มาถึงจุดที่เราใช้ตัว Strategic Planning เนี่ยหรือว่าการ ระบบออกแบบแผนและนโยบายเนี่ยเพื่อใช้ในการออกแบบ ตัวนโยบายสำหรับแต่ละพื้นที่นะฮะ ในส่วนของทฤษฎีเนี่ยก็คือเรามีข้อมูลอยู่เดิมทีเนี่ย ผู้ที่ทำข้อมูลกับผู้ที่ ใช้ข้อมูลเชิงนโยบายจะเป็นคนละทีมกัน Data เนี่ยมีไว้สำหรับคอมพิวเตอร์อ่านโดยมากก็คือต้องการโปรแกรมเมอร์แล้วก็ ต้องการ ผู้ที่แปลงข้อมูลเนี่ยให้อยู่ในรูปแบบของบทวิเคราะห์ให้ได้ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของ Data Science ส่วนของ Data Engineer ส่วนของ Web Developer ฐานข้อมูลต่างๆ ทีนี้ผู้ที่ใช้ข้อมูลเนี่ยโดยมากจะอยู่อีกอีกฝ่ายหนึ่ง ผู้ที่ต้องการไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ตัดสินใจเองหรือว่ากระบวนการทำแผนต่างๆเนี่ยโดยมากจะเป็นคนละกลุ่มกัน ทีนี้จะทำยังไงให้ คนที่ สร้างข้อมูลแล้วก็บทวิเคราะห์เนี่ยคุยกับฝั่งที่เป็น decision making เนี่ยได้ได้สะดวกขึ้น ทีนี้ก็ต้องพึ่งกระบวนการของ governance ที่ต้องมี สิ่งต่างๆเช่นข้อมูลต้องมีความน่าเชื่อถือข้อมูลต้องโปร่งใสต้องประเมินผลได้ รวมทั้งสามารถอธิบายและก็ควบคุมความเสี่ยงต่างๆได้ โดยโดยแล้วเนี่ย ข้อมูลที่เราใช้เนี่ยไม่ว่าอาจจะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับผังเมือง ข้อมูลที่เกี่ยวกับนโยบายก็ดี หรือว่ากระบวนการในการตัดสินใจขับเคลื่อนต่างๆเนี่ย จำเป็นจะต้องมี เครื่องไม้เครื่องมือ แล้วก็มีฐานของ governance อยู่ข้างล่าง เมื่อพูดถึง ปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีมันก้าวก้าวก้าวหน้ามากๆแล้ว เอ ไอ ต่างๆเนี่ยสามารถใช้ในการออกแบบนโยบายออกแบบผังเมืองเสนอต่างๆได้ แต่ว่าใช้ไม่ใช้เนี่ยขึ้นอยู่กับ การประชุมสุดท้ายของคนนี่แหละ ผู้คนเนี่ยจะเป็นคนประชุมสุดท้าย เอ ไอ มีหน้าที่ generate ไอเดียดีๆ เพื่อให้ผู้คนเนี่ยได้เลือกได้สรรหาขึ้นมา เปิดโอกาสแล้วก็ ดูเหตุและผลที่ เอ ไอ เขาได้ศึกษามา ซึ่งถ้าเราใช้ knowledge graph ด้วยเนี่ยจะช่วยให้ บทวิเคราะห์เนี่ยมีความแม่นยำและเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้น ครับ สำหรับการประยุกต์ใช้ เครื่องมือ เอ ไอ หรือเครื่องมือของการประมวลผล knowledge graph เนี่ยในการไม่ว่าจะเป็นออกแบบผังเมืองหรือการเคลื่อนที่ของ ผู้คนหรือว่าการใช้ข้อมูลในการออกแบบนโยบายอื่นๆเนี่ยมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง มีการใช้ไม่ว่าจะเป็นออกแบบทางปัญหาที่อยู่ในชนบท แล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลที่อยู่ในเมืองเป็นต้นได้ทั้งหมดเลย แล้วก็สามารถ นำ ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ หรือว่ากราฟออกมาเนี่ยสามารถนำไปอธิบายเพื่อให้ผู้คนเข้าใจได้มากขึ้น ซึ่งเป็นเครื่องมือที่เราจะสามารถ ใช้ในการวางแผนในอนาคตได้ทำให้เรารู้ว่าเมืองมีข้อจำกัดอะไรมีความท้าทายอะไร และต้องขับเคลื่อน เมืองหรือว่าชุมชนเนี่ยในมิติไหนทำให้เรารู้พื้นฐานและก็ศักยภาพของของเมืองได้ครับ